สวัสดีค่ะ นักเรียนและผู้ที่รักในการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษทุกท่าน วันนี้นะคะ อังกฤษครูมะเหมี่ยวก็จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษในหัวข้อ Adverbs of Frequency ใน Present Simple Tense นะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีคำศัพท์บอกเวลาใน Present Simple Tense มาฝากนักเรียนนะคะ ทั้งหมด สิบ คำค่ะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ แต่ลำดับแรกนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่า adverbs of frequency คืออะไร adverb of frequency ก็คือคำที่จะบอกเราว่า การกระทำนั้นเราเกิดเราทำบ่อยครั้งแค่ไหน เช่นทำทุกวัน ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ หรือว่าทำบ่อยๆนะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ คำว่า always แปลว่าสม่ำเสมอ คำที่สอง คำว่า frequently แปลว่าบ่อยๆ คำที่สาม often แปลว่าบ่อยๆ คำที่สี่ usually แปลว่าโดยปกตินะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ hard hardly คำที่ hardly แปลว่าแทบแทบจะไม่เคยนะคะ คำที่หก คำว่า never แปลว่าไม่เคยนะคะ คำที่เจ็ด คำว่า rarely แปลว่าแทบจะไม่เคยเช่นกันค่ะ คำที่แปดนะคะ คำว่า seldom แปลว่านานๆครั้ง คำที่เก้านะคะ sometimes แปลว่าบางครั้ง คำที่สิบค่ะ every ทุกๆนะคะ เช่นทุกๆวันก็ every day ทุกๆเดือนก็ every month นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะให้ตัวอย่างประโยคนะคะว่าเมื่อเรานำคำศัพท์เมื่อกี้ที่คุณครูให้ไปไปทำเป็นประโยคแล้วจะได้หน้าตายังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะคำประโยคที่หนึ่งนะคะ My teacher always drinks coffee in the morning แปลว่าครูของฉันดื่มกาแฟตอนเช้าเป็นประจำ ประโยคที่สองนะคะ Peter usually gets up at seven o'clock โดยปกติปีเตอร์ตื่นนอนตอนเจ็ดโมงนะคะ ต่อไปนะคะ ประโยคที่สาม Patrick hardly read books so he doesn't pass the exam โดยปกติ Patrick จะแทบจะไม่อ่านหนังสือเลยนะคะ เขาก็เลยสอบตก โอเคนะคะ วิชาภาษาอังกฤษหมั่นฝึกฝน ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย